เข้าสู่จากคลิปที่แล้วเมื่อเราผ่านไปทาง เดี๋ยวเราเออ เดี๋ยวเราตั้งหลักมุมกล้องกันนะครับ ทางนี้จะเป็นทาง บ้านสะอาดภาคสามหรือ ep สามนี่แหละครับ <laughs> เฮ้ยที่นี่มีทั้งหมาพิษบูไอ้หมาพิษบูหรือพันปัก ช่วยบอกผมด้วยครับเพราะผมไม่รู้จริงๆ โอ้น้องโอ้โห โห โอ้เสียเสียความน่ากลัวผมหนีแล้วเด้อ โอ้ no ร่อนไปเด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 แนวแนวแนว โอ้โหจากคลิปเมื่อจากเมื่อกี้นี่น่ากลัวชิบเป่งเลย เกือบแล้วไงผมเกือบกลายเป็นโครงกระดูกแล้วไง ดีนะที่ใช้ดีนะที่ปิดประตูทัน ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ปิดประตูถ้าปิดประตูไม่ทันผมอาจจะได้ กลายเป็นศพ ให้หมาเฮี้ยนั่นแทะ หมาให้ไม่รู้ ถ้าไปเป็นเจ้าของหมาช่วยมาบอกช่วยใส่ตะกร้อล็อกปากด้วยนะโคตรน่ากลัวชิบหาย แถมเป็นโรคหัวใจด้วย ทัน น่ากลัว โอ้ทุกคน เราไม่เจองัวเลยว่ะเดี๋ยวเรากลับไปบ้านเราดีกว่า อ่าประเด็นก็คือ ที่นี่เถื่อนนะ ที่นี่ไม่เถื่อนหรอกคะที่นี่ก็เงียบ สบายสบาย โอ้โหน่ากลัวมาก ต้องขับรถหนี บิดไปเลย โอ้โห ที่นี่แหละโคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน ไม่น่ากลัว คนทุกคนช่วยมาที่นี่และไปสัม และไปสัมผัสประสบการณ์แบบ โฟร์ เค เลยนะครับ หรือเรียกว่าประสบการณ์นะ ว้าว ขับรถเร็วไปไหนดีอ่ะ สงสัยได้แล้วครับรถเร็วนั่นแหละครับไปหาพ่อมันหรอมั้ง เออนั่นครับรถเร็วเพื่อจะไปหาหลุมศพพ่อ เพราะทางนั้นอ่ะมีงานศพ น่าจะใช่แล้วคันนี้ เอองัว ผมเกลียดอึงัวเขากินโคตรเหม็น แต่ก็เป็นปุ๋ยนะชอบไม่ชอบหรอก เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวคลิปหน้าของผม จะมาทำคลิปเอาเดี๋ยวจะมาทำคลิปเอออันนั้นว่า มา บ้านของแกเลวิว ทางนั้นน่ะมีหมาตัว ทางนั้นน่ะมีหมา ว้าย ว้าย ว้ายกูคิดเต๋าแตกเลย มึงจะรีบไปไหนไอ้ชาย โอ้รถนี่โคตรเท่ เช็ดแค่โคตรเท่ได้ได้ได้กูไม่เอา วู้ วู้ วู้วู้ เดี๋ยวเราจะมาเจอไฮไลท์ของคลิปนี้ ก็คือด่านซีกอีกรอบ ด่าน ซีกนี่ก็ถือว่ามีเยอะนะ แต่สำหรับใครที่ไม่รู้จัก ซีกก็ไปหาเล่นดอแล้วกัน หาให้ถึงด่านสามสิบกว่าๆจะเจอไอ้ ไอ้ผีตาเดียวสีดำนั่นแหละครับ แล้วมันวิ่ง วิ่งที่จะมาตุยตูดคุณโดยเฉพาะ นี่ไงซิก แต่ซิกที่นี่ มาฉบับสุนัขเลย นี่นะครับ โอ้ อุดวิดนะ เกือบแล้วไง แถมที่นี่คนเลี้ยงหมาแม่ง ปล่อยมันอิสระ เฮ้นางปาล์ม อันนี้คือภาคภาคสองนะ ไม่เดี๋ยวอันนี้คือ ยังไม่เป็นภาคสองยังไม่เป็น ภาคสาม และยังไม่เป็นแล้วก็ไม่ใช่ภาคหนึ่ง เออภาคหนึ่งเพิ่งผ่านไปไม่นานนี้ คลิป นี้ทำเพื่อความสนุกและคอนเทนต์ เหนื่อย ไอ้ผี ไอ้พวกหมาพวกนี้นี่มัน ยังไงเนี่ย โหดร้ายป่าเถื่อน ชิซะที่ไหนละโคตรเกลียดหมาที่นี่เลย ยังใคร มาที่หมู่บ้าน เราได้แล้ว เหนื่อย ผมเหนื่อย เหนื่อยในการทำคลิปนี้และนี่คือเป็นคอนเทนต์ใหญ่ของผมด้วย ปล่อยมือยังไม่ได้ เกือบ แต่ไม่รอดเดี๋ยวเราจะมาพักที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง เอ้ย นิว โอ้ยไง เดี๋ยวเราจะมานั่งพักที่นี่ก่อน